ผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม2564การประชุมอบรมต่างๆ ดำเนิงนงานที่สำคัญ แผนการดําเนินงานต่อไปโครงการฝึกอาชีพในสถาบันหลักสูตรระยะสั้นหนึ่งวันดําเนินการเปิดฝึกอบรมอาชีพในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน2564จำนวน20หลักสูตรมีการประสานหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อดาเนินการสอบข้อเท็จจริงผู้ประสบปัญหาทางสังคมในโครงการสนับสนุนการรวมกลุ่มประกอบอาชีพร้อยสิบวันจํานวนหนึ่งกลุ่มและโครงการสร้างชีวิตใหม่ให้สตรีและครอบครัวร้อยสี่วันจํานวนห้ากลุ่มค่ะ การพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมการช่วยเหลือเงินอุดหนุนสงเคราะห์ครอบครัว,รว,รวเงินงวดที่1 3 6 3 0 0 0บาทจำนวน121รายรายละ3,000บาทเงินงวดที่ 2- 254,0 0 0บาทจำนวน85รายรายละ3,000บาท84รายและรายละ2,000บาท1รายมีแผนพิจารณาเบิกใจ่ายในเดือนสิงหาคมแผนการดำเนินการเดือน,น,นมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม2514 แผนการเบิกจ่ายครั้งที่1มีการปรชุมพิจารณาการให้ความช่วยเหลือในวันที่22กรกฎาคม2 5 1 4จำนวน66รายรายละ3,000บาทเป็นเงิน198,000บาทแผนเบิกจ่ายครั้งที่2พิจารณาเบิกจ่ายในเดือนสิงหาคม2 5 1 4กิจกรรมอบรมเพื่อพัฒนาเครือข่ายและขยายผลด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้าประเวณี ประจำปี2 5 1 4มีการจัดทำสื่อสร้างสรรค์รณรงค์ตามพรบการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้าประเวณีพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวและพระบความเท่าเทียมระหว่างเพศกลุ่มเป้าหมายเป็นเยาวชนในชุมชนจังหวัดสตูล2พื้นที่ำดำเนินการในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม2 5 1 4 ด้านการประชาสัมพันธ์มีการจัดทำโครงการประชาสัมพันธ์วันสตรีไทยมอบกาลังใจสู้โควิดชุดศูนใต้มอบกําลังใจสู้โควิดมีการจัดทําสื่อประชาสัมพันธ์รณรงค์วันสตรีไทยเพื่อเป็นการรณรงค์ให้เห็นถึงคุณค่าและความสาคัญของสตรีไทยรวมทั้งมอบเชืเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยเพื่อมอบกําลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตโควิดมีการจัดทําสื่อประชาสัมพันธ์งานบริการต่างๆของศูนย์เรียนรู้เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงงานบริการของศูนย์ได้มากยิ่งขึ้น โครงการเศรษฐกิจพอเพียงมีการปลูกต้นมะพร้าวต้นมะม่วงต้นสตอและพืชผักสวนครัวต่างๆเช่นผักบุ้งผักวางตุ้งผักคะนา้าและมีการเลี้ยงไก่ขายด้วย